สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ลูกหลาน 4289 Channel ค่ะ มื้อนี้สิพาไปเบิ่งเลขของพ่อกรระยองค่ะ โทรไปขอตัวเลขโชคลาภกับเพิ่นเนาะ ติดแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ครับ
สวัสดีค่ะพ่อกร
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะ ลูกหลาน 4289 Channel ค่ะพ่อกร
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โทรมาขอตัวเลขกับพ่อกรค่ะงวดวันที่1 กรกฎาคมค่ะ
อ่าโอเคโอเควันนี้ก็ใกล้แล้วเนาะ
ค่ะพ่อกรงวดเข้ามาทุกทีแล้วค่ะ
อ่า โอเคงวดนี้ตัวเลขคล้ายกันนะล่างบน
บนคล้ายกันเลยใช่ไหมคะ บนล่าง
เออคล้ายๆกัน
ค่ะพ่อกร
นะ โอเคโอเคก็ งวดนี้ก็ไม่สบายกันหลายวันนะ
<laughs>
อากาศเปลี่ยนแปลงกันนะ
ค่ะ ให้พ่อกรหายเร็วๆนะคะ
โอเคเป็นทางบ้านเลย
ค่ะ
งวดนี้ ตัววิ่งนะบนล่าง0กับ8ครับผม
ตัวเด่น บนกับล่าง 0กับ 8
ตัวเด่นนะบนล่างเลยนะครับ0กับ8
ค่ะพ่อกร0กับ8
ทั้งบนทั้งล่างเลย
ค่ะ
ทีนี้จับคู่บนก่อนจับคู่บน
ค่ะพ่อกร
08
08
18
18ค่ะ
50 60
50แล้วก็60นะคะ
แล้วก็58 68
58 68ค่ะพ่อกร
อันนี้กลับตัวด้วยบน
กลับไปกลับด้วยนะคะ
ไปกลับด้วยทีนี้ล่างครับล่าง
ล่างค่ะพ่อกร
03 04 05 06 08
03 04 05
0 06
06 08ค่ะ
08ครับแล้วก็83 84 85 86 80
83 84 85 86แล้วก็80นะคะ
ครับผม ล่างไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับ เด่นที่ไหนครับ เด่นที่เด่น
เด่นนะ
ค่ะ
เด่นรู้สึกว่า บนนี่08บน08กับ58 68
ค่ะ
แล้วล่าง 83 03แล้วก็85 05
ค่ะ ตัวเด่นนะคะพ่อกรล่าง
ตัว ล่างตัวเด่น83กับ03
ค่ะ
แล้วก็85 05ตัวเด่นล่างบน0กับ8เหมือนกัน
0กับ8ให้เหมือนกันเลยนะคะ บนล่าง
ถ้าเป็นใช่ถ้าเป็นตัววิ่งนะถ้าเป็นตัววิ่งนะ0 กับ8เลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะพ่อกร
อ่า
พ่อกรมีหลักร้อยให้ไหมคะ
หลักร้อยพ่อกรชอบ3และ8
3 กับ 8 นะคะพ่อกรให้มาเป็นหลักร้อยค่ะ
ไปหาใส่กันเอาเอง
ค่ะ
หลักร้อยประมาณนั้น
ค่ะ
เลขของพ่อกรงวดนี้โอ้มันยังไงมันก็แยกไม่ออกอะเหมือนกันหมดเลย
<laughs> ถ้าชอบก็จัดนะคะพ่อกร ถ้าโดนจิตโดนใจก็จัดเลยค่ะ
ครับผม ครับผมใครชอบตัวไหน FC ชอบตัวไหนก็เลือกเอาเนาะ
ค่ะ หรือว่าจะไปเปรียบเทียบกับคนอื่นๆก่อนก็ได้ค่ะ
ใช่ใช่
ให้
ใช่ใช่
ของพ่อกรเป็นแนวทาง
ใช่เปลี่ยน ใช่ใช่
ในการตัดสินใจค่ะ
ของพ่อกรก็เราเป็นสูตรคิดคำนวณแต่วันนี้มันก็วันนี้ก็บอกว่ามันก็ตรงกับหลายสำนัก
ค่ะ ค่ะ
นะตรงกันมากๆเลยอย่างน้อยๆ08นี่ทั้งล่างทั้งบนเลย
ค่ะ
อย่างน้อยๆก็ต้องให้ติดกันไว้บ้าง
ค่ะพ่อกร
นะ ให้ติดไว้ก็ ฝากไว้ว่าเดินทางไปไหนมาไหนยัง ต้องใส่แมสกันอยู่นะป้องกันกันไว้
ค่ะ ค่ะพ่อกร
นะฮะเพราะว่ารัฐบาลก็เปิดแล้วก็ยังจริงๆแล้วเราดูแลตัวเองและครอบครัวแล้วก็คนอื่นไว้ด้วย
ค่ะ
เพื่อความปลอดภัย ก็แล้วก็ขอให้ FC ทุกคนทุกท่านรวมทั้งแอดก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะอย่าเจ็บอย่าไข้นะ
ค่ะ
แล้วก็ให้โชคดีกันทุกๆคน พ่อกรอีก2 งวดดวงจะเปิดแล้วนะให้
ค่ะ
FC ทุกคนทุกท่านดวงดีกันไปก่อนแล้วกัน
<laughs> ค่ะพ่อกร
นะตอนนี้ ครับผม
ขอให้พ่อกรสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ครับเช่นกันครับ
ค่ะ ขอบคุณที่ให้เป็นแนวทางค่ะพ่อกร
ครับครับโชคดีกันทุกคนครับสวัสดีครับจากพ่อกรครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพ่อกร
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับตัวเลขของพ่อกรระยองค่ะ เพิ่นเมตตาให้มาแล้วเด้อ ชอบบ่ชอบเห็นนำหรือบ่เห็นนำจั่งใดก็คอมเมนต์มาบอกกันใต้คลิปวิดีโอได้ค่ะ แลกเปลี่ยนตัวเลขแลกเปลี่ยน ประสบการณ์กันค่ะ ชอบบ่ชอบเห็นนำหรือว่าบ่เห็นนำจั่งใดก็คอมเมนต์มาบอกกันใต้คลิปวิดีโอได้ค่ะ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแลกเปลี่ยนตัวเลขกันเนาะ สำหรับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ที่มีตัวเด็ดตัวดีก็ไลน์มาบอกลูกหลาน 4289 ได้ค่ะ ก่อนจากกันในคลิปนี้ขอฝากแคลเซียมไว้นำค่ะ แก้ปวดเมื่อยปวดหลังปวดเอว ปวดกระดูกข้อต่อเส้นเอ็น ภาวะกระดูกพรุน บำรุงเหงือกและฟันได้นำค่ะ ช่วยในเรื่องของระบบประสาท ให้ในการสื่อสารของระบบประสาทอะค่ะ บรรเทาอาการปวดเมื่อยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากไว้นำค่ะ ช่วยกันสนับสนุนลูกหลาน 4289 Channel แหน่เด้อ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ